กลับสวัสดีครับพบกับผมอดามราน่าครับวันนี้อยู่ในเกม Clash of Clans นะครับ ผมก็ต้องขออภัยเสียงดังด้วยนะครับพวกในโรงงานเขาทำงานกันครับเคาะเหล็กกันดังมากนะครับ ขออภัยเสียงที่รบกวนด้วยนะครับ ครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับเราวันนี้เราจะมาปล้นกันครับ ปล้นสักตาหนึ่งครับปล้นสดเลยครับตอนนี้ผม กำลังไล่อัพถังผลิตอยู่ครับ จะหยุดม่วงผลิตตังค์นะครับ ครับตอนแรกก็อยู่บ้านมืดนะครับ บ้านมืดผมก็ได้ถ้วยมา900แล้วนะครับ ครับ เราไปตีบ้านมืดกันดีกว่า ตีสักไม้หนึ่งบ้านมืดครับ บ้านน้อยบ้านน้อย ครับโอ้โหบ้านนี้แบบว่าจัดมาป้องกัน เยี่ยนเลยเนี่ย มันจะเข้าทางไหนดีนะโอ้โหตียากมากครับ จัดมาน่ากลัวมากเลย เข้าทางนี้ดีกว่า เข้านี้นะครับ เอาพวกนี้เก็บรอบนอกครับพวกเนียนครับ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ครับช่างมันครับ ตียากมากครับบอกเลยตียากมาก โอ้โหได้23%เองครับแล้วมาดูอีกฝั่งหนึ่งเขาตีแล้วครับ ว่าจะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โหได้57ครับได้ไปดาวหนึ่งมาเสียถ้วยเลย ผมกลับไปบ้าน ใหญ่ดีกว่า <laughs> นี่ครับบ้านใหญ่ครับ ไปปล้นกันเลยครับ คิงคิงพร้อมครับ <coughs> เป็นหวัดครับท่านเนี่ย หาหยดม่วงครับว่า หยดม่วงกับหยดดำโอ้โห เจอหยดดำเขาเอาหยดดำดีกว่านะครับ หยดดำ3,000 กว่าเลยโอ้โหต้องจัดแล้วครับไม่จัดไม่ได้ ปล่อยกูเล่มกัน เก็บก่อนครับ เดี๋ยวจะเอาไปก้าลง ให้เอากระโดดข้ามไป โกเลม2ตัว ครับคิงควีนลงไป โอ้โหเข้านู่นแล้ววะ พี่ปล่อยหมดแล้วครับพี่สายครับ น้ำยา ลายกำแพง โอ้เสือกไปลงน้ำยาเพิ่มเลือด2ครับกดผิดครับ นี่ครับมันก็นี่ครับน่าจะได้นะครับน้ำยา หยดดำได้ไหม หยดดำน่าจะได้นะครับได้ครับหยดดำครับ ครับโอ้โหดูท่านจะได้บ้านกดชิงครับ โอ้โห ครับยังมีโอกาสครับ เด็กถังฝั่งนู้นครับ ครับถังผลิตครับอยู่งี้ครับเหลือถังผลิตครับ น่าจะมาถึงนะ ถึงไหม ผมว่าถึงนะ โอ้ไม่น่าจะถึงครับ โอ้ยน่าจะถึงครับถ้ามีตัวล่ออย่างนี้ถึงแน่ครับ โอ้โหนี่มันยิงผม โอ้โหไม่ถึงครับอุ้ยลืมกด skill queen ครับ เนื้อหยดดำ331ครับ กดยอมแพ้เลยดีกว่าครับ โอ้โหผมได้ เงินมาโอ้ เงินนี้ไม่ต้องนับครับมันนับไม่ได้แล้วเพราะมันเต็มเลย หินม่วง200,000หยดดำ2,800ครับ โบนัสอีก50,000ครับ กับดำ200เสียดายหยดดำครับขาดอีก300เสียดายครับ ผมขึ้นถ้วยแล้วเหรอเนี่ย ผมก็เอาน้ำยานี่นะครับ ตาม step ใคร step มันนะครับผมก็เอา เพชร93หวาน7ก็วิสาครับ เมื่อกี้ผมเอาโกเลมไปผมไม่ถนัด บอลเพิ่งชนะไปนะครับเมื่อกี้ครับได้เงินเก็บในคลังโอ้โห1 ล้านเลยครับเงินครับทอง1 ล้านน้ำม่วงอีก90,000แล้วหยดดำอีก4,016ครับ กดขึ้นถ้วยครับขึ้นโล่ ผมได้ขึ้นโล่แดงนะครับแล้วผมก็ลดลงครับหาบ้านตียากมากครับ ผมขึ้นเอาเพชร2,000เพชรครับนี่ครับ พอดีเลยครับ3,200ครับ โล่พอดีเลยขึ้น ไม่เกินเลยครับ ครับก็ขอกราบสวัสดี แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปผมก็สบายเลยครับฝนตกบ่อยครับแล้วเสียงรบกวนด้วยครับคนทำงานโรงงานครับอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับอดามลาน่าทีวีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ